สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
มิตซูบิชิไทรทันปี ศูนย์หก นะคะ สีดำ สี่ ประตูค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถ สี่ ประตูห้องโดยสารกว้างๆ ใช้งานกันได้สบายเลยนะคะ กว้างขวางเกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ ขึ้นลงสบายค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ รถหน้าเดิมหลังเดิม สามารถขับขี่ใช้งานได้ปกติวิ่งทางไกลกันได้สบายค่ะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดลำปางนะคะ ภายในสวยสะอาดตามรูปเลยค่ะทุกท่าน เป็นรูปข้อมูลเบื้องต้นนะคะ กับ Mitsubishi ไทรทัน ปี ศูนย์หก เกียร์ธรรมดาค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ เรามีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป เน้นโทรติดต่อเจรจากันโดยตรงนะคะ และที่สำคัญควรนัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อจะได้ตรวจสอบสภาพรถพร้อมเอกสารต่างๆด้วยนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้รับชมกันเท่านั้น ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ